ออกมือว่านี่ครับพี่น้อง นะครับออกมาแล้วปัจที่นี่ ลกลกแม่บ่ออกครับพี่น้อง ลกแม่บ่ออก ก็เลยได้ตัดนะครับ ตัดกับมีอาการลักษณะจังซี่ครับนี่ เอามาแชร์ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มที่เน่านะครับนี่ เริ่มที่เน่าเริ่มที่ นี่ครับ เอามาให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยพ้อจักเทื่อ นะครับบ่เคยพ้อจักเทื่อ ที่ว่างัวออกลูกแล้ว นะครับที่ว่างัวออกลูกแล้วรกบ่ออกนะครับ ผมตัดสินใจตัดพี่น้องตัดสินใจตัด ตอนนี้เหม็นรู้สึกเหม็นเน่านะครับโซ่ไปปรึกษาทาง สัตวแพทย์เพิ่นก็ว่าให้ บ่เป็นหยังบ่สั่นว่าแต่เฮาบ่ได้ลวงได้หยัง นะครับเพิ่นสิเอาออกมาแล้วเพิ่นสิคอย เหี่ยวมาเรื่อยๆนะครับคำนาวเพิ่นว่าให้เอา อ่าเอาไม้เอาหยังค่อยๆบิดโบราณโบราณก็เคยมีอยู่เพิ่นว่า คันสิลวงเข้าไปบางที่ อ่า หยังก็ บางที่ อาจจะเกิดการติดเชื้อ นะครับเหตุให้ แม่โคอาจจะล้มป่วยไป นะครับหรือเสียชีวิตในที่สุดนะครับ นี่นะครับ ลูกเพิ่นก็ดูดนม นะครับก็บ่เคยพ้อจักเทื่อนะครับก็จังว่าได้เอามา แชร์ให้พี่น้องได้ เบิ่งนำ นะครับก็ ลูกก็แข็งแรงดูเออแข็งแรงดีอยู่ครับ ลูกแข็งแรงดีอยู่เป็นเพศผู้ นะครับ ก่อนผมสิได้ตัดสินใจ ตัด เอา รกเพิ่นออก นะครับก็คือเพิ่นคลอดตีหนึ่ง นะครับของวันที่สิบ นะครับมาจนฮอดสิบ ห้าสิบหกนาฬิกานะครับ รกเพิ่นยังบ่ออกพี่น้องรกเพิ่นก็ยังบ่ออก ผมก็เลย ตัดสินใจตัด นะครับเพราะว่า ตามอ่านเบิง ใน อาจารย์ยู่นะครับ อาจารย์กูนะครับอาจารย์ Google นะครับ ผู้ที่มีความ ผู้ที่มีประสบการณ์ผู้ที่มีความรู้เพิ่นให้ข้อคิดมากก็คือ ถ้าเกินสิบสองชั่วโมงไปแล้ว นะครับก็คือ โรคโรคคนที่บอกออกมาคนที่โตข่างอยู่ในท้องเลย นะครับก็หาวิธีเอายาเม็ดหยอดเพิ่นว่าหยอดในซองคอด ให้ ให้ โรคเพิ่นละลาย นะครับให้รกเพิ่นไล่ออกมาเทื่อละหน่อย นะครับ แต่ว่าผมก็โทรไปปรึกษาทางสัตวแพทย์ผู้เพิ่นเคย เหตุมากเพิ่นว่าป้าไว้ ก็เลยจักสิว่าจากไหนผมก็ได้แต่ได้นำ ประสบการณ์นะครับมาแชร์ นะครับเห็นเราสิตนสงสารครับตอนนี้กำลังเหม็นเน่านะครับเหม็นเน่าออกมา อ่า หอยต้องแต่งก็คาดว่าน่าจะ อีกสองสามมือพุ่นละครับเพื่อเพิ่นสิรุดคือว่านี่บ่มีครับนี่ ว่านตัดแล้วเพิ่นทุบเข้าไปทางในเลยนะครับแต่ตอนนี้เพิ่นนอนดูเริ่มที่โผล่ออกมาอีกแล้วครับนี่มากระสามายังเต็มไปเบิดแต่ว่าเน่าแล้วครับพี่น้อง นะครับ เริ่มเน่า ครับจะได้ก็ขอบคุญขอบคุณนะครับที่ติดตาม ช่องพ่อใหญ่กีkonpataibanโดยดีเสมอมานะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำติชม นะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ใจบ่ดีปานใดครับเห็นผมเลี้ยงงัวมาโดนแล้วก็บ่เคยพ้อจักเทื่อ นะครับบ่เคยพ้อจักเทื่อ ก็เลย ใจบ่ค่อยดีพี่น้อง ใจบ่ค่อยดีมาเห็นลักษณะจังซี่ นะครับก็ได้แต่ภาวนานะครับให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงทั้งแม่ทั้งลูกต่อไป นะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง พอจะเป็นทางไทยเฮาหรือว่าทางสปป.ลาวนะครับที่ติดตามชม กันเรื่อยมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมถ้ามักก็กดไลค์ถึกใจก็กดแชร์ไปไหนนะครับเด้อแชร์ประสบการณ์นี่ นะครับแชร์ สิ่งที่ผมได้พ้ออยู่เดียวนี่นะครับไปให้ผู้อื่นได้พอได้เห็นนำแล้วก็เพื่อ จะได้มีคอมเมนต์หรือว่ามี คำแนะนำดีๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม